เราอยากทราบข่าวพระมารดานี่เขาว่าแบบไหน ไม่ลายรองแล้วกล่าวให้เราฟัง อ่านี่พันดีประโยค วันหนึ่งเขาก็ม่อมได้ขึ้นทูลองค์พระราชาที่หน้าบัลลังก์แต่ว่านี่ องค์เมื่อวานเขาว่ายังไงหรือพูนคือพันดีประโยค อาม่อมโปได้รับสั่งว่าให้เขากับม่อมมันประกาศก้าวให้เปรียบประปัดไปตรงมุมโลก องค์ชายอยู่ที่ไหนแคบในวัดกับตู้มาปฏิชาติบ้านเมืองใช่เรามาแล้วพระองค์มาแล้วจริง ขณะนั้นม่อมแม่ได้ติดต่อไว้ตามข่าวกับม่อมมาด้วยพระเจ้าม่อมแม่เหรอ ทำไมต้องติดตามทหารปูนมาด้วยคือพันนีประโยค ที่ได้ติดตามข่าวกับม่อมมาตรงการที่บอกข่าวกับม่อมว่าถ้าองค์ชายกลับ อย่าให้ขึ้นเฝ้าเสด็จพ่ออย่างเด็ดขาดไอ้ไปเฝ้าเสด็จแม่ก่อนแล้วเสด็จแม่อยู่ที่ไหนอะพูนอยู่ที่พระธาตุนาจางพระเจ้าค่ะเสด็จพ่ออยู่พระธาตุตรงตามเดิม และพรหมได้ร้อยทุกคนตาก็ได้มาอยู่ที่ห้าเดือนแล้วเพื่อรอการแต่งงานขององค์ชายสร้อยทุกคนตานั้นก็เป็นลูกของใครหรือพูน เป็นลูกของ คุณดาปิชัยสงครามพระเจ้าค่ะแต่เราไม่เคยเห็นหน้าเธอเขาอยู่ยังไง แล้วเสด็จพ่อจะให้เราแต่งงานได้ยังไงอะพูนไม่ทราบผมก็มาโยมแต่ก็แรงกันปานนั้นอ๋อ ถึงการโยเลยมันปันปลื้อเลยการโยนไอ้บ่จูไหนเล่นกัน ก็เล่นการเล่นงานเด็กเดี๋ยวเชือกหยัดแหม่มโอ้หยัดแหม่มึงเลยก็มากับกูเจ๋งกับปอเตี้ย ใหญ่ เดี๋ยวดาวพวกนี้ก็จะจะย่างโอ้โหมันโดนบทที่พวกนี้ ก็ผลที่สุดเสด็จพ่อต้องการให้พี่กลับมาแต่งงานจริงหรือคะนายจริงพระเจ้าค่ะ เห็นไหม พระบอกแล้วว่าคุณมีเมียแล้วคุณมีแฟนแล้วคุณจะมาแต่งงาน แล้วจะไปยุ่งกับแฟนทำไมไม่หรอกเธอฟังให้ ตลอดไปก่อนคุณพ่อคุณพ่อครับทำไมล่ะลูก ผมอยากจะเจอหน้าย่าย่าอยู่สวยไหมครับคุณพ่อ เดี๋ยวก่อนดิลูก พ่อพูดเรื่องการเรื่องงานอยู่เธอฟังเสร็จอูดูแต่ตาดิครับผม แล้วเสด็จแม่เสด็จแม่บอกว่าถ้าองค์ชายในวัดกับตู้มาปฏิจารบ้านเมืองวันน้อย ไอ้ขึ้นไปคว้าเกกอนที่พระธาตุจางแล้วไปเวลาไหนครับคุณ แล้วลูกเมียผมอยู่กับใคร ไอ้อยู่บ้านผมก่อนครับ บ้านผมอยู่ที่ใต้วังหมานครที่พิรง พระนาไม่จบลูกปลดเด็ดเดียวนี่ห้องเดียวห้องนอนก็โยงอันห้องครัวก็โยงอันห้องต้วมก็โยงอัน นอนเลยแล้วเมียในปูนไปไหนล่ะ อ่ะก็เร่งยาว ไอ้ผมเงินเดือนนั้นพอได้แล้วจ้างเบิกเรือเดี๋ยวพอเบิกแล้ว เอาไปไหนจ้าเบ้อไปผายเลยแม่ม เล่นนาคมเปียบ้านเรา จ้างเบิกก็จะใจ อ๋อ ถ้ามันนั่นก็กระเปไปมันนั่นเลยก็มาแต้งอะไรก็แกล้งก็บ่ยังอะไรหรือไอ้กรกแกลกเนี่ยกรกแกลกอะไร ลูกไอโล ลูกไอโลผมไม่รู้กวางลูกไอโลอะไรลูกไอโลอะไร ที่ที่ก็เรียกว่าไอ้ไอ้กรอกกรอกอ้าว ไอ้เลยก็หยัดแบบกันเด็กไม่รู้กวางเลยก็ตีไปแต่มันไม่ใช่อย่างแรกจริง แต่ยุ่งกูต้องไป พ่อผมอยากเจอปู่เจอย่าเดี๋ยวก่อนที่ลูก ได้เจอแน่นอน ถ้าอย่างนั้นพูน พระเจ้าค่ะ ผมจะขอฝากลูกฝากเมียของผมด้วยให้อยู่ที่บ้านอสพูนไปก่อน แล้วผมจะไปหาเสด็จแม่ พระเจ้าค่ะแต่จะพยายามนี้ไม่ได้พระเจ้าค่ะทำไมล่ะต้องพยายามวิการคืนนี้เป็นคืนวันไหนให้พระองค์ไปหาเสด็จแม่คืนวันไหนแกจะหนังว้าวพระองค์อยู่เด็ดขาดเพราะตั้งเกากระม่อมเร็วพระเจ้าค่ะนอนหรือพูน ใช่นำลูกเราไปอยู่ที่บ้านอสพูนก่อนและเมียเราด้วย เจ็ดวันพ่อจะกลับมานะลูกเด่น พ่อไปในเมืองแล้วพ่อไม่กลับมารับลูกพ่อกลับมารับดิพ่อ พ่อของหนูพ่อต้องกลับมารับลูกพ่อกลับมาแน่แดง เอวัต เธออย่าลืมนะเธอมีลูกมีเมียแล้วพี่รู้พูน กับปุ้ม ถ้างั้นเราไปก่อนแล้วระวังตัวไปเจ้ากันไหนอย่างนั้นเห็นไปหลับหลับรอรอไปไหนก็เห็นเด็ดขาดแต่ไปพบผมแม่ตีประชาชาจางแล้วก็ได้พ้นบางทีผมแม่ก็คิดไว้เรียบร้อยแล้วครับลาก่อนพ่อไปแล้วลูก เด่น พ่อพ่อไปแล้วอย่าลืมลูกพ่อไม่ลืมหรอกแหม เด่นก็เช่นกันพ่อไม่ลืมหรอกว่าก็เช่นกันพี่ไม่ลืมหนึ่งอาทิตย์พี่กลับมารับบางทีอาจจะพูดกับเด็กพ่อเด็กแม่ ยกหอจ้อคว้ามารับวาสนาน้อยเลยลูกพี่นุ้ยพี่เท่งด้วยเข้าไปอยู่ในพระมหานครไม่ต้องเป็นอย่างนั้นหรอกแต่อย่าลืมลูกลืมเมียค่ะ ไปก่อนแล้วพูนครับ กล่าวกำม่อมหนูอวยพรให้พระองค์ได้ปลอดภัยเลยไปจากกันใช่ไปแล้วเราไปแล้วพี่เท่งพี่นุ้ยไปลาก่อน แล้วถ้าก้าวสมมติว่าไปพบองค์ราชา องค์ราชาแล้วไม่จับจับหมดเลย ก็จับกั้งงานวังวัดหน้าน้อยป้าลูกตั้งร่องคนนี้ไปนอนเดี๋ยวเดินพุ่มก่อนนะครับข้าขอบใจนะข้านาย ขอบใจนะข้านาย กลับไม่ผือเลยไปนะ อาบดูข้าวมานี่ดิ เป็นเพื่อ แล้วเจ้าว่าจนจนแคบจึงเราได้โยเพื่อกัน อันนี้แคบบุตรโยไม่ได้ต้องโยประนอก แต่กลัวไอ้โยนอกกันดิ ใช่ ว่างนี้เรือผาแล้วก็มันหยิบเจ็ดสิบเลือดลำเนาะ บ้านผมมันไม่ใช่อย่างสั้นไม่ใช่อย่างก้าวใหญ่อย่างโม่โยคนเดียวเมียก็ไม่อ่าแต่ใจถึงทุกวันช่วยไอ้ที่ใจใจถึงกินในเรือปลาอ่อนลาน ไม่เนียนมึงนะเอาไม่เลยเหลืองั้น กันโบตู้เราเลี้ยงกันในเรือเรือปลาก้น ทุกวัดก็รู้จักเเบี้ยไหนบาทหรอที่ยุ่มที่ยุ่มอ๋อนี่หลักเบี้ยไหนบาทกันไอ้นั้นถ้าก็เห็นกันเราไม่เอาเดี๋ยวถ้าก็ไม่เห็นกะ คือว่าหลักปะนั้นเนอะ อย่าเรื่องนี้ว่าไปมาไปเดี๋ยวปลา ไปก็ต้มคนพวงก่อนกินแกเหนื่อยไปเต็งไปมันรู้จักกูรู้จักเลยไป รับคำสั่งและพูดในใบหน้ามา อยากจะปรับประมาณได้ว่าแบบไหน ขณะที่รีบปลักแล้วแจกก้าใจส่งไปงามานดา ที่ประสาทงาจัง เราที่ประสาทงาจัง พระนางเจ้าโสธรเทวี ได้พูดกับนายพูนบอกแล้วว่าถ้าลูกกลับมาให้มาพบเขาที่ปราสาทงาช้างก็จะนั่งรออยู่ตรงนั้น ก็เชื่อแน่ว่าลูกของเขาต้องกลับมาในนครอย่างเด็ดขาด ถ้าหากไปพบเสด็จพ่อก็จะบังคับให้เธอต้องแต่งงานกับสร้อยสุคนธาอย่างเด็ดขาด เด็ดจากเธอจะกลับมาวันไหนไม่ทราบละลูก แม่รอแล้วรอเล่าไม่เห็นเธอดิเสียงก็ไม่มีก็ได้ยินเลยลูกของแม่อยู่ที่ไหนมาหาแม่ดิ เสด็จแม่หืม อันเป็นเสียงอ่ะ เสด็จแม่อยู่ไหนอ๋อแม่อยู่ที่นี่มาจ้ะ เสด็จแม่ครับเสด็จแม่อยู่ที่ไหนแม่อยู่ทางนี้มานี้ที่ลูก อ๋อเธอจริงๆอ่ะเดชศักดิ์ เธอกลับมาแล้วลูกใช่เกล้ากระหม่อมกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ เธอมาเมื่อไหร่ก็มาเมื่อกี้เนี่ยไม่ปลื้มใจจริงๆอ่ะลูกแม่ โอ้ยลูกใจหรือกลับมา ออกมาเออแม่ซาปลื้มลูกนะ เราลูกบ่าวหรือกลับมาแม่ซาปลื้มไม่เคยลืมลูกบ่าว ก็แม่ก้าวมา นี่ลูกแมวแม่ยืนยิ้มตั้งน้ำตากอดลูกอย่าก้าวแล้วร้อง เด็ดจากลูกแม่ครับแม่ แม่ของจริง เด็ดจากลูกแม่กลับมาแล้วจริงๆเลยจ้าครับผม โอ้บอกว่าแม่ของจริง ในจากลูกแม่ครับผม ไม่คิดว่าเธอไม่มาเสียแล้วแล้วลูก ผมไม่มาได้ยังไงผมคิดถึงแต่คุณแม่อยู่ตลอดเวลาครับ จริงเหรอลูกจริงที่ แล้วเสด็จแม่ร้องทำไมแม่ดีใจนี่ลูก แม่ไม่ได้เสียใจเลยแม่ดีใจเห็นลูกแล้วก็ร้องไห้ทุกทีแม่เด็ดจากลูกแม่ ลุกขึ้นดิลูกครับผมเสด็จแม่ครับ ทำไมล่ะ เสด็จแม่ไม่โกรธลูกอ๋อแล้วแม่จะโกรธจะทำไมล่ะ เสด็จแม่ อย่าลืมว่าลูกของ ทำไมเธอบอกแม่มาสิ ลูกของเสด็จแม่ เธอทำอะไร ลุบลุบล่อล้อแล้วทำไมเธอไม่บอกแม่จริงตรงไปตรงมาลูกเธอทำอะไร เสด็จแม่ไม่โกรธลูก อ๋อแม่จะโกรธเธอทำไมล่ะ ผมมีเมียแล้วครับหืมเธอมีเมียแล้ว แล้วหม่อมฉันก็มีลูกด้วย มีหลานในแม่แล้วเลยเนี่ย ครับผม ก็เป็นผู้หญิงผู้ชายลูกผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งครับโอ้สองคนแล้ว แล้วเมียของเธอชื่ออะไรอะลูก เมียผมชื่อวาสนาน้อยครับ ก็เป็นคนชาวไหนล่ะ ก็เป็นคนชนบทครับ เป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่เป็นคนที่ไร้สกุลรุนชาติ ไม่สมควรที่ลูกจะไปแต่งงานกับเขาแต่ทำไมเธอไปแต่งงานกับเขาทำไมเขาเป็นคนดีมากอะครับเสด็จแม่ อืม ก็เป็นคนดีจริงๆเหรอลูกครับผม และตอนนี้ลูกเมียเราอยู่ที่ไหนล่ะ ลูกเมียผมอยู่ที่บ้านทหารภูนที่ท้ายวังนะครับ โอ้ หลานของย่าก็เติบโตหรือยัง คนพี่ในเจ็ดปีพอดีแล้วครับคนน้องก็ห้าปีกว่าๆแล้ว มีหลานสองคนแล้ว ได้พ้นพันธะกับสร้อยสุคนธาเสียที อะไรครับเสด็จแม่ คืออย่างนี้ลูก ถ้าเธอไปหาเสด็จพ่อสร้อยสุคนธาก็จะมาแต่งงานกับเธอแน่ สร้อยสุคนธาหน่อยเหรอครับลูกของไปเอ่อ คุณดาบพิชัยสงครามมาลูก คุณพ่อก็ไปติดต่อก่อมั่นต้องการจะให้แต่งงานกับเธอแต่ผมไม่เคยเห็นหน้าเจ้าสาวนี่ครับ ใช่แม่บอกแล้วแต่เสด็จพ่อเธอคนไม่เชื่อ ก็จะให้เธอแต่งงานอย่างเด็ดขาด ไม่ หม่อมฉันไม่แต่งหรอกหม่อมฉันมีเมียแล้วมีลูกแล้วจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งคนอะไรไม่ได้อย่างเด็ดขาดอย่างนั้นที่ลูก ต้องเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนใจแข็งที่สุด อย่าไปแต่งงานกับสร้อยสุคนธานะลูกนะครับผมผมไม่แต่งหรอกครับ ต้องอย่างนี้คือลูกของแม่ <laughs> เดชศักดิ์ ดีแล้วลูกเธอมีลูกมีเมียอยู่ที่บ้านสงานพูนครับที่ท้ายวัง ถ้าอย่างนั้นแม่จะไปเยี่ยมลูกสะใภ้สักหน่อย เธอบอกว่าดีแม่จะไปดูกับตาไอ้เอ็นเองเธอบอกว่ามีหลานแม่จะไปดูกับตาไอ้เอ็นเองก็แล้วกัน เสด็จแม่จะไปได้ยังไงไปเมื่อไหร่ครับก็ไปเดี๋ยวนี้ เธออยู่ในห้องของแม่อย่าไปไหนนะลูกนะกว่าจะแม่จะกลับ อยู่ในห้องนี้อย่าไปไหนอย่ากักตัวของเธออยู่ไว้อย่าไปพบเสด็จพ่ออย่างเด็ดขาดครับผมกว่าที่แม่จะกลับมาที่มาอยู่ในห้องอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนอย่างเด็ดขาดนะลูกครับ ผมลูกจะไม่ไปไหนครับเสด็จแม่จะไปที่ไปบ้านอสพูนสิ แล้วแก้วบ่าวงงนางกุบแก็บ เอ้ยมานับแก แล้วแก้วบ่าวงงนางกุบกับนางดับแกส่งไปบ้านปูนในที่ตายวัง แล้วส่งไปบ้านหรือปูนใน เอ้ยที่ตายวัง เสร็จจากเขาบอกกับเด็กแม่ว่าเขามีเมียมีลูกอยู่ที่บ้านทหารปูนตายวัง สมเด็จองค์ราชินีนาถก็ไปเยี่ยมลูกสะใภ้และหลานของเขา นี่คือความดีใจ แต่ก็จะไปในประเภทไหนท่านอยากรู้อยากทราบก็ติดตามเรามาดิครับ นี่ใช่ไหมบ้านอสอพูนค่ะ เจอ วาสนาน้อยก็ใช่แล้ว โอ้สวัสดีนะคะคุณน้ามาทำไมสวัสดีเถอะนะหนู อ่าสวัสดีน้องเอ้ยโอ้สวัสดีนะคะนายนายชื่ออะไรเดี๋ยวนุ่นนุ้ยครับ โอ้สวัสดีเลยครับนายแล้วเจอเพื่อนนี่ฉันชื่อหนึ่งหรือไทยโอ้ มาตามปีเตงมาเออ แม่เอ้ยนึ่งหรือไทยค่ะ ออกมาประสานแฟนประสบ นี่มาพบวาสนา มาประสานผ่านประสบเราบอกกับวาสนานะลูกนะ ที่นามาจะบอกข้าวเล่าให้ฟังโอ้สวัสดีนะเจ้าหนูสวัสดีค่ะคุณนะน้าชื่ออะไร ก็บอกแล้วว่าชื่อหนึ่งหรือไทยโอ้ น้องนึ่ง น้องนึ่งจำปีเต็งไม่ได้เลยวะน้อง ไม่ค่ะ เราใช้แต่น้องนึ่งไม่ได้จำมั่งเด็กปีเต็งอย่างเบี้ยแปดร้อยดีปีไปเราก็นั่งรอบเตวะมึงโยอาเตต้าวารี ไม่ฉันไม่เคยอยู่เป็นผู้หญิงแบบนั้นยุดดีๆกูตัวกูโรอยู่กูไปก็นั่งรอบกูอย่างเบี้ยแปดร้อยกูมึงกินกูกินไรมึงกินนั้นกูดูดยามึงดูดยาเออกูกินมีมึงกินมีกูเม็ดแปดร้อยหนึ่ง ไม่ ฉันไม่เคยรู้จักจริงๆอะค่ะ ไอ้มึงอย่าปรำกระเจงบุญยิ่งบุญนี้มันเอาแต่เบียร์ดิ เขาบอกเบี้ยมึงไม่แล้วก็ไม่รู้จักแล้วไปกับมึงโอ้เปรกปด น้าชื่อหนึ่งหรือไทยใช่ น้าเป็นแม่ของอ่า ช่วยดูคนตาเขา คือมาขอร้องเธอบอกว่าให้เธอนะกลับไปเสีย เห็นว่าเธอมีลูกแล้วจริงๆเหรอใช่ค่ะมีลูกสองคนแล้วอยู่ที่ไหนอะลูกนอนหลับค่ะ โอ้เก่งจริงๆหนู น้านำเงินมาก้อนหนึ่งต้องการที่จะมอบให้กับเธอและนำไปเพื่อจะเลี้ยงลูกเธอไม่มีผัวกว่าที่จะได้มีงานทำ คุณมา เอินก้อนนี้คุณเอาน้าเอากลับไปเถอะค่ะ อ๋อทำไมล่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนหากินแบบนั้น เป็นตายร้ายดียังไงก็ขออยู่กับเดชศักดิ์ตลอดไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ อย่างนี้หรือเด็ก นี่พูดดีๆนะให้เธอออกจากเมืองนี้ไปเธอไม่ไปเหรอไม่ค่ะ แหม เขารักจริงๆอยู่กับลูกเรา ดีแล้วเราจะปรากฏตัวให้เขาเห็นในครั้งนี้ เธอไม่ไปจริงๆเขาไม่ไปสิคะ โอ้เธอเก่งจริงๆวาสนา